วันนี้ ต้องไปเรียนหนังสือแล้วลูกชาย เรียนวันอาทิตย์ วันเดียวนี่รถคู่กาย วันแรก ที่จะต้องไปเรียน ไม่ล่ำไม่ลากันเลยนะ
อะไร
รู้ไหมไปโรงเรียนเขาไหว้ดีวาดหวัดดีพ่อแม่ จะได้เรียน เก่งๆดีๆ พ่อแม่จะได้ให้ศีลให้พร
เอกสารอะไรไม่เอาไปอ่ะกัด
เอกสารอะไรอ่ะ
ใบสมัครไปอะไรเนี่ยแบบว่าใช้อะไรอีกอ่ะ
สมัครอะไรล่ะจ่าย